วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Likajung Likajung อีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะพาไปดูการเล่นละครนะคะก่อนที่จะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแต่อันนี้นะคะพี่สาวเราเองนะคะ เรามาบอกชื่อตัวละครก่อนนะคะ ชื่อตัวละครคนนี้นะคะ ชื่อว่าเจนนี่นะคะ ส่วนคนนี้ชื่อคิตตี้ อันนี้หมานะคะมันหมาไม่มีชื่อ ต่อไปคนนี้ชื่อไวท์คนนี้ชื่อบัตเตอร์ฟลายนะคะ
แนะนำให้พี่ด้วยไหม
ไม่พี่เป็นแนะนำเองดิ
อันนี้นะคะชื่อมุกนะคะ อันนี้ชื่อ ยูนิคอร์นนะคะ
พี่ของเรานะคะ ชื่อว่าพี่เป้นั่นเองค่ะเรียกง่ายๆคือพี่เป้
สวัสดี ฉันมาแล้ว ฉันมาถึงก่อนโรงเรียน
พี่
สวัสดี ฉันคือคุณครูไว้
ไปอาบน้ำ
สวัสดีค่ะคุณครูไว้
ตืด
นักเรียนทุกคนมาเข้าแถวหน้าห้องเร็ว
พี่พี่พี่ตื่นได้แล้ว โอเค เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแป๊บเดียวปืด
โอ้พี่วิ่งผ่านน้ำเหรอคะ ไปไปไปเข้าแถวกันดีกว่า คนนี้เกี่ยวไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณครูไว้
มาเลยค่ะบัตเตอร์ฟลาย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณครูไว้สวัสดีค่ะคุณครูไว้
สวัสดีจ้า นักเรียนเข้าแถวเลยค่ะ
พี่โตไหม
หนูก็มา
เข้า พี่โตสุด
โอเค วันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมนะคะ ก็คือเกมทายศัพท์ภาษาอังกฤษ
ครูขอเพื่อนตกค่ะ
ให้นัก โอ้โห ลุกขึ้นมาเลย ให้ทุกคน ยกตัวอย่างศัพท์ภาษาอังกฤษหนึ่งคำนะคะ ขึ้นมาใครก็ได้ยกมือขึ้นค่ะ อ่า เธอชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อเจนนี่ค่ะครู หนูบอกไปเป็นครั้งที่พันแล้วมั้งคะ
อ่า คุณครูลืมชื่ออ่ะ จินนี่ เธอจะใช้ทายศัพท์อะไร
หนูขอเป็นตัว L ค่ะ
ตัว L ก่อนนะ โอเค
ตัวตายของพี่เลยนะนี่ ตัว L อ่ะ
โอเค อันนี้เราก็มีนาฬิกาทรายนะคะ
พี่เอาตัว S ไม่ได้หรอ เออเออโอเคโอเค
ให้น้องหนูเตี้ยสุดนะคะ
นาฬิกาทราย ใครทำเวลานาฬิกาทรายหมด
น้องทำไม่ดีนะ
คนนั้น
โอเคค่ะพี่
ต้องออกจากเกมไปเป็นคนแรกนะคะ
หนูไม่อยากออกจากเกมนะคะครู
โอเคไหม เดี๋ยวคุณครูไว้อุ๊ฟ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 
ครูไปทำไมคะ
คุณครูไว้จะจับนาฬิกาทราย
ครูคะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ อ้ายครูนี่มันเบามากเลยค่ะ
ขอบคุณ
ครูนี่อย่าลืมกินนมด้วยนะคะครู
กูหมดความตัว
ใครมีเก้าอี้เอาคุณเอาเอาเก้าอี้ให้คุณครูหน่อยสิ อ๋อขอบคุณมากคุณครูนั่งไม่ค่อยลงอ่ะ
<laughs>
นั่งได้แล้วนะครู
โอเค ใครก็ได้ช่วยเล่นตัวคุณครูหน่อยนะว่าคุณครู ตากล้องเล่นไม่ได้โอ้คุณครูร่วง
คุณครูนี่เป็นโรคเลยไหมคะครู
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูช่วยนะคะครู
โอเค
ครูขาขอเข้าห้องแป๊บนึงนะคะหนูขอไปเก็บกิ๊บก่อนชุดนี้แม่ใส่ไปให้ทำเพื่อ วิ่งผ่านน้ำเมื่อกี้ใช่ไหม
ยี่สิบชั่วโมงผ่านมาแล้ว
อ๋อครูขาไปเก็บแล้วก็มาทำผมค่ะ เดี๋ยวหนูขอดัดผมแป๊บนึงนะคะครูเดี๋ยวผมมันไม่เบี้ยวเริ่มยังคะครู
รอนาฬิกาทรายก่อน
รู้ค่ะ
คิตตี้
ตอบเลย
ไล
และ
เลมอน
เลมอนไปได้ หมุนกลับไปเลย
กลับไปเลยเข้ามาเข้ามา
ด้านหลัง
ของหนูเป็น
ไม่
love
คนถัดไปโพนี่ก่อน
love ค่ะ
Love โอเค Butterfly เธอทายสิ Living
Living
หนูใช่ไหมคะเลมอน
โอเค
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับขึ้นไปขยับ
มุก
ของหนูเหรอคะ Lion
Lion โอเค
ครูไม่เล่นด้วยเหรอคะ
คุณครูก็รอรอนับอยู่นี่ไง
โอเคมุกเข้ามาสิ
คิตตี้เธอมีคำศัพท์ต่อไปไหมล่ะ
หนูมีค่ะต่อไปจะเป็นตัว S
โอเค
ตัว S โอเคเรียกทีละคำ
เวลาจะหมดแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว
เอาเวลาหมดแล้ว ทุกคนมีคนละคะแนน
เย้เย้เย้
เอาตัว S
เริ่ม
เริ่ม
สปาสปา ไปอยู่คือ
ว้าว ว้าว
อืม ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งโอ้ว้าว Butterfly จะรออะไรล่ะ
รออะไรล่ะตอบสิ
Smoking
โอ้ยมันจะไฟฉันนี่เป็นโรคที่หนูใช่ไหมคะคร
เดี๋ยวู
ลาซาด้าไม่ใช่
ไม่ใช่ตัว
แป๊บนึงนะ
ตัว S รู้แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
S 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 เลมอน มันจะ
เลมอน
มั่วแล้วเธอ
ตัว S
คุณตากล้องยังรู้
ติ๊กตัก
อันนี้ที่เราเล่นกันอ่ะ
โซฟ
เอา
โอเค
เอาสปาค่ะ
สปาทายไปแล้วลูก ตัว S เร็ว
สปาค่ะเอ้ยสปาย
สปาทายไปแล้ว สปาโอเค
สปาย
เข้าแถวเลยครับ
เร็ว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 จะหมดเวลาแล้ว
เวลาหมดแล้วมีคนละหนึ่งคะแนน
มุกเอ้ยมุกเธอไม่มาเหรอเนี่ย ดีนะฉันทำผมมา
นักเรียนวันนี้ไม่ค่อยพร้อมเลยนะ เธอทำผมมาไม่ดีเลยเนี่ย
พอดีไม่ได้กินข้าวเช้ามานะคะ
โอเค เอาเริ่มจับเวลาใหม่นะคิตตี้
โอเค
เริ่มไหม
ตัวอะไร
เริ่มเลย
เราจะทายตัวอะไรกัน
ตัวอะไรล่ะ
เดี๋ยวหนูขอคิดกันนะคะตัว A ค่ะตัว A
ไปอีกแล้วเหรอ
โอเค เริ่ม
แอน
โอเค คิตตี้รออะไรล่ะ
แอปเปิล
Apple ว้าว
อันนี้ของเราเหรอ
ส่วนของหนูล่ะคะ หนูเป็นเออ
ตัวนี้ล่ะ
Butterfly เหรอ
มันจะไฟอะไรดีคะ
Apple
แอปเปิลเอาแล้วค่ะ
เอาแล้วเหรอ
ใช่เอ่อ
Animation
แอนิเมชันเอาแล้วเลยนะคะ
หนูเอาเป็นเออ
สายไหมเธอรออะไรล่ะ
ใส่ใส่บ้านครูสิคะ
ตาย
เออะไรอ่ะ
ตัวเอง
Animal Elephant
เลฟเฟนไปเลย เอาถัดมาเลย คิตตี้เธอรออะไรล่ะ
เออ
ตัว
X
X
ไข่ โอเค
X อืมตัว E มีอะไรอีกอ่ะ
ติ๊กตักติ๊กตักเวลาก็กินไปเรื่อยแล้วนะ
ไม่อยากออกจากเกม
ไม่เป็นไรยังมาเรียนอีกเกมเฮ้ยตัวอะไรดีช่วยก่อนเร็ว
ไม่
Oh my god
เพื่อนๆไม่ได้ช่วยหนูเลย
ตัวอีเร็ว
เบบีเบบีคู่ขาขอกินน้ำนะคะ
ได้จ้า เวลาจะหมดแล้วมุกจะรออะไรอยู่อะดู butterfly ด้วยติด butterfly ล้มแล้ว
ตัว E คิตตี้ได้ไหมไม่ได้
เน่
คิตตี้ไม่ได้ตัวอี
เน่
หมดเวลามุกออกแล้ว มีผู้เล่นออกไปสองคนแล้วเหลือใครกันบ้างมาทวนชื่อกันเลย
หนูขอบอก
โอเคจ้า
ได้ได้
ตัว
ก็จะมีคุณครูไว้นะคะยังอยู่ที่เดิม
ตัว B นะคะ
ค่ะ
บู
Butterfly จะรออะไรล่ะ
ตัวตัวอะไรอะคะ
เออ
Black
แบ
ตัวตัวอะไร
โอเค
ตัวอะไรคะ
ตัว B ตัว B
black
แล้วไม่มีใครจับนาฬิกาเลย
อุ๊บ
เอาใหม่ใหม่ใหม่หาเดิมค่ะเดิมค่ะตัว B
ตัว B ต่อไปบอลลูน
บอลลูน
เธอรออะไรล่ะ butterfly
แบบนึกนึกไม่ออกไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย
Blackboard กระดานดำ
Blackboard
B
นี่คือผึ้ง
B คืออะไร
ผึ้งผึ้ง
พึ่งพึ่งดิไม่รู้
โอเค เยี่ยมมาก
โอ้ยเป็นหนึ่งนะครู
คิตตี้ เธอจะตกรอบหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยครูหนูไม่
นี่ ฉันคือตัวสุดท้ายเลยนะ ไม่เป็นไรนี่
B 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 เบสไข่โยนะครู
โอ้
เอาเธอรออะไรอ่ะ
อะไรนะคำว่าอะไรนะ
เบส
เบส
banana
บา banana อัมอัมเอ
โอเค มุกเธอจะตกรอบแล้วนะ
อ
มุกคือต้องตกรอบพี่ได้นะ
bird
Bird โอ้นก โอเค คิตตี้เธอรออะไรล่ะ
Butterfly
โอเค
โอ้ตายแล้วอลี
Butterfly เธอรออะไรล่ะ Baby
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 เออ
โอ้ตายแล้วฉันต้องตกรอบ
มุก
ครูค่ะเขาไปห้องน้ำค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะฉันคุณให้เวลาฉันน้อยเกินไป
มุก มุกหมดแล้วยังมุกตก
เราไม่น่าตกรอบเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่วันหน้าเราอาจจะไม่ดีเกินไป
หรือเปล่านะปีหน้าต้องไปอ่านหนังสือสามพันเล่มแล้วมั้ง
อืม พรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
ฉันละเหนื่อยใจจริงๆเลยกับน้องฉัน
แง่แง่แง่
เธอกับน้องเธอตกรอบแต่ฉันยังมีน้องกับบัตเตอร์ไฟอยู่
บัตเตอร์ไฟเป็นน้องเธอเหรอ
ใช่ไงน้องแบบญาติๆอ่ะ
อ๋ออืมแล้วก็มีคุณครูไว้อยู่ตลอดไปไม่เคยตกรอบ
เพราะครูไหวไม่ได้เล่นกับเราไง
ก็ฉันเป็นคุณครูไงฉันก็คอยดูว่าใครทายผิดทายถูกไง
อ้าวคุณครูได้ยินด้วยเหรอเนี่ย
ฉันหูดีนะ
ผู้ขันขอเป็นปัสสาวะ
พวกเธอก็นั่งรอเพื่อนก่อนดิดูที่ว่าใครจะได้แชมป์
อ๋อครูบอกว่าครูหูดีเราขอไปปัสสาวะคุณไม่ได้ยินเลยเหรอคะ
อืมพวกเธอก็นั่งให้เรียบร้อยโอเคมาดูรอบต่อไปกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวจะนั่งดู เริ่มเย้
เอาคนมานี้มาได้ไหมอ่ะ
ก็นั่งเชียร์เพื่อนไปสิพวกเธอก็รอบนี้เหลือคิตตี้กับบัตเตอร์ไฟ
เริ่ม โอเค
บัตเตอร์ไฟสู้ๆนะเดี๋ยวถ้าหนูได้เดี๋ยวพี่ให้สามพันเลย
เอาเป็น เอาเป็นตัว K
เดี๋ยว
เค เอฟ ซี ไก่อยู่เด้อ
อะไรนะ
เค เอฟ ซี
โอเคได้ Kitchen
โอ๊ย
เธออย่าแกล้งเพื่อนสิคิตตี้
ครับ K เหรอ K K K นึกไม่ออกอ่ะ
คิด
นั่นน่ะ
คิตตี้เธอจะหมดเวลาแล้วนะ
ข้าว ข้าวไม่ได้ใครดีมันดูสิ
ไม่ได้
โอ้ my god น้อง
K
ช่วยกันได้นะช่วยกันได้นะ
น้องว้าวว้าว
ตัวอะไรนะ
โอเค
ตัวเค
ไม่รู้อ่ะ
คุกได้ไหม
คุก
ตัว C เขาแบบ
โอ้ไม่ได้
จะหมดเวลาแล้วคิตตี้จะรออะไร
ห้องครัวอะไรลิห้องครัวห้องครัว
Chicken
ชิ
Kitchen
Kitchen ว่าไปแล้วไหมอ่ะ
ยังไม่มี
โอเค
เย่ผ่านแล้ว
เอาไปเลยค่ะเชิญค่ะคุณตากล้อง
อืม
ตัวเคอะไรดีล่ะ
ฉันไม่เกี่ยวนะคะฉันเล่นแทนคุณตากล้องคุณตากล้องต้องเอามือสองมือต้องใช้จับกล้อง
โอ้ไม่
น้องเป็นคนที่เลงมากเย้ โอ้พี่นาง
บัตเตอร์ไฟแพ้คิตตี้ได้แชมป์
คิตตี้คือแชมป์
น้องเก่งมากเลยน้อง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 มามามาเดี๋ยวคืนนี้พี่สามพันเลยน้องมามามาเอาไปเลยเจ็ดสามพัน
โอ้ no เวลาหมด
คุณทำไม่ดีเกินไป คุณตกรอบ
โอเคนักเรียนทุกคนเข้าแถว
เข้าแถวเร็วพี่รักน้องมากเลยเอาไปอีกสองพัน
โอ๊ย
อุ้ยก็ฉันดีใจนี่
เออเออเออใช่
เข้าแถวหน้าห้องเลยค่ะ
แล้วคุณครูไปนั่งทำไมตรงนั้นนะคะ ห้องนี้
อันนี้ค่ะเสริมครูนะคะเพราะครูเตี้ยค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
ก็ กล่าวสวัสดีคุณครู
นักเรียนทั้งหมดนำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครูไว้เตี้ย
ไว้เฉยๆไหมอะหนู
โอเค กล่าวสวัสดีเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย